กลับมาอีกครั้งครับ นี่วันนี้เรามาเสนอ รอกเขาเรียกว่าอะไร จะบอกรอกหยุดน้ำก็ไม่ใช่นะ
ใช่ล็อกเบสครับ
<laughs> รอกเบสครับรอกเบสต้องบอกรอกเบสนะ คนนี้เสียงดังทำไมกำลังถ่ายวิดีโอ <laughs> เสียงดังแต่ใจดีนะดุเป็นบางครั้งผัวก็กลัว อ่ะต่อครับเป็นรอก Penn นะครับ Penn อ่านว่าอะไร
วอร์แฟร์
Warfare PENN Warfare ตัวนี้มาเบอร์15ใช่ไหม
ใช่ไปแฟร์
วอ R15 วอ R15 L นะครับตัวนี้มีทั้งซ้ายและขวาใช่ไหมคุณไม้
ครับซ้ายขวา
ของเพิ่งลงนะ
ครับลองตกไม้ครับ
พอเห็นว่าดึงออกจากกล่องนั้นมาเราก็เลยตั้งกล้องเลย นะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี่เขาระบุด้านหน้า หมุนซ้าย หมุนซ้ายหมุนขวา อ่ะมาดูกันหมุนซ้ายหมุนขวาอาบูนี่เราก็รีวิวไปแล้ว
ตอนนี้ใบประกันครับ
สตาร์ดิกก็เข้ามาอีก อ่ะมีใบประกันครับ
ใบประกันใบประกันครับของคุณ
อ่ะ หันมาด้านนี้หน่อย
การ
มีใบประกัน ใหญ่ไหมรอก อ่ะถามหน่อยรอกตัวนี้สำหรับอะไรบ้าง
กินของทะเลครับ
ตกทะเล
ทะเลทกหน้า
มันเป็น salt water
ครับใช่แล้วครับ
เบรกตัวนี้ HT 100บอกเลย
ครับ เป็น เราไปทกปลาบ่อกันได้ครับนาดินก็ได้ครับ
ตกปลาบ่อ หน้าดินได้
ครับ
ปลาบ่อหน้าดินก็คือเราตี cast ออกไปใช่ไหม ตีออกไปปุ๊บมันก็ออกตอนนี้มีคลิกเสียง
เป็นไหม
อ่ะ ลื่นลื่นลื่น ฟังเสียง โอ้ยเบรกบอกเลย เสียงแม่งโคตรเล้า คิดสภาพถ้าปลาสวายมันลากอะแฟดออกไป
ใช่ได้ยินหนังบอ
ตัวนี้รอบเท่าไหร่คุณไม้
รอบตอนนี้ครับ
เอามาดูก่อนมาดูก่อน
ครับตอนนี้-5.1 ต่อ 1ครับ
รอบ 5.1 ต่อ 1 นี่อเมริกาแท้ไม่ใช่อังกฤษละ
ตามหนึ่งลบ ใช่แล้วครับภาษามันจะไม่ถึกเท่าไหร่ครับ
ภาษาไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะ น้ำหนักอยู่ที่500กรัมนะ เหมาะสำหรับเอาไปหน้าดิน เขื่อนอ่าง นะหรือว่าเอา
ทะเลครับ
ทะเลก็ได้ทะเลนี่ก็ถ้าว่าไปก็คือจิกใช่ไหม
จิกก็ได้
จิกได้ตัวนี้เป็นรอบ5รอบ5นี่ก็คือน้ำลึกก็
หรือว่าหน้าดินทะเลก็ได้ครับ
ลึกสัก 30-40 สบายๆเนี่ยตัวเนี้ย หรือว่าไปตีหน้าดินได้เอาลอยอินทรี
ครับ
ได้
ได้ครับ
นะเพราะว่าตัวเนี้ยอย่าง สายกี่ปอนด์อ่ะ
ก็ใส่เอ็นก่อนครับใส่เอ็น12ปอนด์ครับ
โอ้โห 375
ได้ 375ลาครับไม่ใช่เมตรครับเป็นลาครับ
อ๋อ 375หลา
ครับ ก็15ปอนด์ก็320ลาครับ
20 ปอนด์
20ปอนด์ก็215ลาครับ
แต่ส่วนมากลงทะเลนี่ไปเล่นสาย PE ดีกว่านะ
ใส่ แล้วพูดใส่ PE ใส่ PE ตอนนี้ไม่รู้เป็นกี่หัวอะไรมันบอกว่า20ปอนด์ครับได้580เมตรครับ
20 ปอนด์ 580 เมตรนะ
ประมาณ น่าจะประมาณ PE 1.2
ถ้าเป็นสาย PE นะเบรนนี่นะ
ครับ
ตัวนี้นะแล้วก็ถัดมาเป็น30 ปอนด์435 หลานะครับต่อมา50 ปอนด์ถ้า50 ปอนด์ก็ลองเทียบกับสายโมโนอ่ะ20 ปอนด์อ่ะ
ครับใช่ครับ
น่าตัดเส้นมันจะใหญ่เหมือนกันนะ
ยาเมื่อมันจะประมาณ PE 4 PE 5ครับ
P4 P5 ได้300 เมตรถือว่า
ครับ
จุใจดำน้ำลึกเข้าไประดับ100-200เมตรนี่
ครับ แน่นอน
เหลือ
ใช่
เบรกแน่นๆ
สูงลึกครับ
เบอร์15นี่ก็ อ่าวไทยก็สบายๆเข้าเขื่อน
อ๋อเวิร์กเลยครับ
เข้าอ่างตีสวายอัดบึกนี่หมุนสบายๆเลยนะ
ครับ ใช่ครับเวิร์กเลยครับ
อยู่ที่แรงเราว่ามันจะเยอะไม่เยอะตัวนี้คือตัวหมุนซ้ายนะครับ อ่ะหมุนซ้ายดูรูปทรงครับ ดูแขนเบรกมีคลิกไหม เบรกคลิกเสียงแล้วก็ตัวปรับคอน spool ล่ะ
เป็นข้าวผมไม่มีเสียงครับ
นิ่มๆเลยนะ
นิ่มๆแต่ไม่มีเสียงครับ
แล้วเวลาเราจะปล่อยสาย อ๋อ
แน่นมากครับ
โชคแน่น
แล้วก็ตอนเนี้ยมันจะไม่มันบังคับยากครับ
อ๋อมันบังคับยากมันจะไม่หลุดง่ายเพราะ
จะ แน่นครับ มันจะไม่
ระบบฟันเฟืองของเขานี่
เวลาเราวางไว้บางทีเด้งครับ
อ๋อวางไว้เด้งกลับ
ไปทั้งชื่อครับ แต่นี่ไม่มีครับ
อ่ะ มาดูนี่ข้างๆนี่เขียนเกียร์ ระบบ รอบนะครับ 5.1 29 นิ้ว per turn นี่ก็คือหมุน1รอบ
คือเมื่อเรามันแคปไซส์29นิ้วครับ
หมุน1รอบแล้วมาดูด้านหน้าครับ อันนี้คือทองเหลืองแท้ๆเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวเกียร์สายนะฮะตัวเกียร์สาย
อ่าครับ
ระบบตัวหนอนก็ นี่ เป็นอะไรอ่ะอ๋อมันเห็นจระบีเคลือบอยู่
เป็นเหล็กครับ
เป็นเหล็กสแตนเลสดีอ่ะ
เป็นโลหะน่าจะ ประมาณนั้นครับ
ตัวนี้ผลิตอเมริกา แง้มๆเลย ตัวนี้คลิกเสียงคลิกเสียงก็อยู่ที่ฝานะครับ คลิกเสียงตอนนี้เราอยู่หมุนซ้ายหมุนซ้ายนะ ตัวนี้เป็น free spool กับ reverse นี่ครับ เขาก็ระบุไว้ตรงนี้นะครับ นี่ไง หน้าตัดคุณไหม หน้าตัด 0.38 เนี่ย
อ่า
290 เมตรไหม
ครับ
0.35 ประมาณ PE 4 ป่ะ PE 3
PE 5
อ๋อ
มัน PE
35
มัน PE 5แล้ว
อ๋อเหรอ
PE 4ประมาณ0.28แล้ว
0.35 340 เมตรอะ
ครับ
แม่เจ้า โหดไปไหน ถึกทนด้วย
ครับ
เคยจับอยู่ครั้งหนึ่ง โคตรมัน หนักจริงนะแต่เอาอยู่อะ
แน่นอนครับ
หนักจริงเอาอยู่ตัวนี้หมุนซ้ายเดี๋ยวขอดูหมุนขวาดิ ขอหมุนฟังเสียงเบรกอีกครั้งได้ไหม
ได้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 
กด
ครับ
ปรับเบรก
นะ ดีกว่า
สุด สุดเอาแบบหนวกหูอยู่บนเรือหนวกหูอ่ะ โอ้ตัวนี้ก็สวยนะ เหมือนกันไหมฝาข้างเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันต่างกันที่หมุนซ้ายและหมุนขวาอ่ะเราหันหน้านะ เห็นไหม แขนมันนะครับ มันเป็นรหัส WAR 15L WLH
LH คือมองซ้ายครับ
LH คือหมุนซ้าย
อ่า ถ้ามองขวาจะมีแค่ LW ครับ
ถ้าหมุนซ้ายจะเป็นแค่ LW
มอง
เอาหมุนขวา
มองขวาครับ
จะเป็น LW เฉยๆนะครับแต่ถ้า นี่ หมุนซ้ายจะมี LW ขึ้นมานะฮะ
LH LH LH
L L ฮะ
LH
LH
แต่
LH
left hand
LH โอ้สวยจริงสวยจริงบอกเลยสวยจริง นะดูหน้ากล่องดูหน้ากล่อง เพน ถ้าเราลงทะเลเอาตัวนี้ไปได้ไหม
ได้
ได้สบายนะ
ครับครับ
ดูแขนแบบเขาแน่นหนามากเลยอะ แขนแบบใหญ่ถึกทนกันน้ำเค็ม ฝาก็เปิดไม่ได้เราก็ดูไม่ได้นะก็ดูเฉพาะภายนอกแล้วกันถ้าเป็นรอกรุ่นอื่นเราก็แกะฝาดูอะไรได้ระบบเบรกนี่คือ มั่นใจได้มั่นใจได้บอกเลย
ร้อย
ไม้เรามาอ่านข้างกล่องหน่อยถือให้หน่อย
อ่าครับ
เรามาดูข้างกล่องกัน
ก็ดูว่าเป็นบอร์ดไอ้ frame ล็อกกับไอ้ฝาพลิกข้างแล้วฝาพลิกข้างก็เป็น
เฟรมรอก เฟรมรอกกับฝาปิดข้าง
กราไฟต์ครับเพื่อจะ
เฟรมรอกกับฝาปิดข้างเป็น
กราไฟต์ครับ
กาไฟ
เพื่อจะให้น้ำหนักไม่หนักครับ
เป็นกาไฟนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไร
ไอ้นี่บอกว่าเป็นไอ้ spool อลูมิเนียมครับ
เป็น spool อลูมิเนียมนะครับ
ครับ
นี่ครับ spool เขาจะมี กันลื่นนะ ถ้าว่าไปก็คือกันสายมันลื่นกันไหล
ครับ
ใช่ไหมตรงสีแดงเนี่ยนะ
ใช่ เพราะอันนี้เป็นไอ้จุดสายครับ
จุสาย
หรือว่าสายมัน
ไม่ตรงแกนกลางนี่ดิเนี่ยปลายนิ้วชี้
ออกไปก็ได้ อ๋อใช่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 แล้วครับใช่แล้ว
คือการสายลื่นแล้วก็ ตัวขีดนี่ก็คือดูระ
คือเรา รู้ว่าสายออกไปเท่าไหร่ครับ
ดับของสาย ดูสายว่าออกไปเท่าไหร่ ต้องดูที่หน้าตัดอีกทีใช่ไหม
ครับใช่เลยครับ
นะ ดูตามนี้ ต่อไป
ต่อไปเป็นเกียร์เป็นทองเหลืองครับ
ระบบเฟืองเกียร์เป็นทองเหลืองนะครับ
ครับ
ใช่พีเนียนไหม
ไม่ พิเนียนจะเป็นทองเหลืองเหมือนกันครับ
พีเนียนก็ทองเหลือง คือทองเหลืองนี่กับน้ำเค็มนี่เขาก็สู้กันได้อยู่นะ
ครับ ครับ
แต่ระบบเนี่ยที่มันรองกับผ้าเบรกตัวเนี้ยมันจะมีตัวซีลกันน้ำอยู่
ครับ
นะ
ต่อไปจะเป็น HT 100แผ่นเบรก HT 100คาร์บอนครับ
นี่ HT 100 แท้ๆเนี่ยดูตรงนี้ครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แดกนี่นะครับ
แล้วต่อไปจะเป็นลูกปืน standard 2+1ครับ
ลูกปืนสแตนเลส2+1นะ มาอ่านกันให้ครบเลย
อ่า
ใครที่อยากซื้อ PENN Warfare นะครับ ตัว PENN Warfare เนี่ยนะ อึดถึกทน
ครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นไอ้ระบบ one way เป็นลูกปืนครับ
สุดท้ายก็จะเป็นระบบ one way ลูกปืนตีกลับนะ ก็จะเป็นลูกปืนเฉพาะของเขาอีก PENN นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำทะเลอยู่ละ เรื่องความถึกละ ผ้าเบรกของเขานี่แน่นอนอยู่ละ สุดท้ายละอะ เบอร์ 15 เนี่ย ทั้งซ้ายและขวาราคาเท่าไหร่คุณไม้
อยู่2,400 บาทครับ
2,400 บาท โอ้ย ถูก เห็นบางร้านขึ้นทะลุ 2,500 2,600 2,400 นะ เดี๋ยว Shopee ก็มีแล้ว เข้าไปเลยข้ามขอบฟิชชิ่งนะ โฆษณากันนิดหน่อย 2,400 2,400 ถ้วนนะ
ครับ ใช่ครับ
ถ้าค่าจัดส่งถ้าสั่งซื้อทางเพจร้าน
80 บาท
80 บาท ค่าจัดส่ง EMS 80 บาทนะ สอบถามสั่งซื้อนี่ใต้ล่างคอมเมนต์ YouTube ได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดถูกใจกันด้วย ไปก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ อุปกรณ์ตกปลาเชียงใหม่ กับรอก PENN Warfare นะฮะ 4,000 ถึงไหม
2,400 บาท
2,500 อ๋อ 2,400 จำผิดไปละ 2,400 บาท บวกค่าจัดส่งอีก 80 มารับหน้าร้านได้ แม่นึกว่า 4,000 ตายเลย ร้านนี่รวยเละเลยนะ ไปแล้วครับ